แล้วครับในการพักค้างคืนที่บ้านดอกบัวนี้นะครับ ทางท่านสามารถที่จะสัมผัสวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านดอกบัวนะครับ โดยเฉพาะการจักสานเข่งนะครับ ผู้ มาฝึกอบรมหรือว่ามาดูงาน หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ สามารถมาใช้ชีวิตร่วมกับพี่น้องชาวบ้านที่นี่นะครับ และก็สามารถฝึก จักสานเข่งนะครับ วิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านดอกบัวที่นี่จักสานเข่งครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านจะมา ดูงานเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านดอกบัวนะครับถ้าท่าน เข้ามาได้สัมผัสกับ ความเป็นอยู่ของบ้านดอกบัวคือมามาดูงานหรือว่ามาทัศนศึกษามัน ก็คงจะไม่ได้เรียนรู้ ของจริงๆคือมาสัมผัสกับ การวิถีชีวิตและก็การทำสุ่มหรือ การทำ หมู่บ้านยั่งยืนคือได้มาสัมผัสด้วยตนเองนะครับเพราะ มีการสัมผัสคือมาสานสุ่มสานอะไรได้ตนเองเลยครับ